สวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดียวครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งแถวครับและที่สำคัญคือเป็นรุ่นทั้งนะครับเก๋งและก็รถแวนก็คือรถ Xpander มีอยู่ประมาณหลายคันนะและที่สำคัญคือมี CRV อยู่ 2 คัน และก็ CX-5 1 คันนะสวยๆเลย และที่สำคัญคือวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆชมทั้งตัวรถสีรถและที่สำคัญคือมีราคาพร้อมขายเรียบร้อย และที่สำคัญมากกว่านั้นในส่วนของวิดีโอแต่วิดีโอที่ผมได้ทำแต่ละซดเข้ามานี้ แต่ละเซตเข้ามานั้นเพื่อนนะจะมีราคาโปรโมชั่นก็คือไม่มี VAT 7%พร้อมกับฟรีค่าโอนด้วยอ่ะไปดูกันดีกว่าว่าแถวนี้น่าซื้อน่าดูขนาดไหนไปดูเลยครับ
และอย่างที่บอกเพื่อนๆเบื้องต้นมาเมื่อสักครู่ก็คือในส่วนของวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูอีกหนึ่งแถวนะมีอยู่ประมาณ 50 คันนะเพื่อนนะและในส่วนของ 50 คันนี้ก็จะมีความหลากหลายในส่วนของตัวรถนะครับรุ่นรถแล้วก็ยี่ห้อนะอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนคันแรกก็จะเป็น Honda Civic นะคันนี้ 589,000 ไม่มี VAT ฟรีค่าโอนเอาไปเลยนะครับเป็น 1.8e ปี 20 นะปี 20 นั้นเพื่อนนะและที่สำคัญคือไมล์ 140,000 กว่ากิโล สีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้นะ5608 ครับเพื่อนๆอ่ะใครสนใจทักมาโลด ต่อไปครับเป็น Xpander ตัว 1.5 GT ปี 22 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 63,000 กว่ากิโลแค่นั้นเอง ขายอยู่ 659 นะครับ 659 ไม่มี VAT นั้นเพื่อนนะ ราคานี้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ 6594373 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยๆนะเพื่อนนะอ่ะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้เริ่มเป็น rare item แล้วคือหายากนะเพื่อนนะ เป็น 1.8 S Sport หรือ E Sport นะ ปี 19 เลขไมล์260,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้ขายอยู่ 479,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะเพื่อนนะ จัดไปเลย 479,000 สีขาวมุกนะครับ เป็น 1.8 ตัวแต่งของรุ่นนี้เลยนะครับ คือรุ่นท็อปสุดของรุ่นนี้ก็คือตัวนี้แหละครับ 7329 นะเพื่อนนะ ต่อไปครับ Xpander ตัวนี้เป็นปี 19 นะ เป็น 1.5 GLS LTD นะ ก็เป็นตัวท็อปของรุ่นปี 19 แหละ ประมาณนั้น ไมล์ 110,000 กว่ากิโลนะครับ ราคาขายอยู่ 489,000 จับต้องได้เลยเพื่อนเนี่ย สีเทานะ สีเทานะครับ คันนี้ 8825 นะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ใครสนใจทักมาได้เลย แคปหน้าจอมาโหลด Vios ครับเพื่อนๆ Vios ในส่วนของ Toyota Vios 1.5G ปี 16 คันนี้ไมล์160,000ขายอยู่ 329 นะครับ 329,000 ปี 16 นะ นี่ 2920 เพื่อนๆจะเห็นว่าทุกคันนะครับ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยอะไรที่ให้เห็นแล้วแบบรำคาญใจเนาะก็เห็นก็คือเอาง่าย คือรถมันทำมาปรับสภาพมาสวยทุกคันเลยนะ ต่อไปครับเป็น Honda City เพื่อน City 1.5 S ปี 18 ครับ ไมล์ 170,000 กิโลขาย 349,000 349,000 นะครับ ในส่วนของคันนี้แคปหน้าจอไม่เลย 5254 นะเพื่อนนะ สวยมากนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็น Civic ครับเป็น 1.8 EL ปี 19 คันนี้ไมล์ 210,000 กิโลขายอยู่ 619 ราคานี้ไม่มี VAT แล้วนะเพื่อนนะ ฟรีค่าโอนไปเลย นะครับ 619,000 จัดไป เนี่ยครับ 6840 6840 สีเทาหรือสีม่วงหน่อยนะเพื่อนนะประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญครับเพื่อนดูในส่วนของBRV นะครับ BRV 1.5V นะปี 19 ไมล์ 150,000 กว่ากิโลขายราคา 425,000 425 นะเพื่อนนะ 425 425,000 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยเนี่ยสีขาวทะเบียนนี้ครับ 4097 ครับต่อไปครับเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G นะครับเป็นปี 19 ไมล์ 200,000 กับ 70,000 ขายราคา 439,000 นะครับ 439,000 คันนี้เพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ 3059 ครับคันนี้จัดไป ต่อไปครับจะเป็น Toyota Corolla เป็น Vios นะ Vios 1.5J เป็นตัว J ดูง่ายๆคือล้อเป็น <coughs> ล้อกระทะมีฝาครอบล้อนะ 329,000 คันนี้ไมล์ 203,000 นะ ใครสนใจก็ นะครับแคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะครับ นี่เพื่อนดูเอา สวยงามมาก ต่อไปเป็นรุ่นที่ตอนนี้ทำโปรโมชั่นกันอยู่เยอะเลยมีรถมีหลายคันนะครับเป็น Gen 9 นะ ก็เป็น Honda Accord ปี 18 นะเพื่อนนะ 18 คันนี้เป็น 2.0e นะครับไมล์แสนต้นๆนะครับ ขายอยู่ 589,000 นะเพื่อนนี่จัดไฟแนนซ์ได้เลย นะครับ ครับ 589,000 2051 ครับ 2051 สีขาวมุก ต่อไปเป็น 1.8 HV ตัวท็อปเลยปี 20 ไมล์ 150,000 คันนี้ 589 สีบรอนซ์เงินมีอยู่ 2 คันนะเท่าที่ผมเห็นนะครับราคานี้เพื่อน ผมบอกเลยราคาเลขไมล์ไม่ได้เยอะนะครับ 150,000เนี่ยกำลังดีเลยเพราะว่าบางที่ผมไปเจอนี่เลขไมล์มันหลัก 300,000 400,000 กว่าทั้งนั้นเลย แล้วราคาก็ขายราคาเท่ากันนี่แหละอ่ะเพื่อนๆดู589นะคันนี้ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินนะครับนี่ดูเอา 7309 ครับ อ่ะต่อไปเป็นรุ่นหายากเหมือนกันเป็น 1.8 e Sport ปี 19 นะครับไมล์ 207,000 นะครับรุ่นนี้จะวิ่งไมล์ 200,000 กว่าทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าถูกเช่าบ่อยมากนะครับก็หมดปลดระวางก็เอามาขายเลย 479,000 คันนี้ 479 ครับเพื่อนๆนี่ สีขาวมุกนะครับสีขาวมุก 4082 ครับจัดไป และต่อมาครับเพื่อนๆครับในส่วนของ Honda Accord ครับเป็น ปี 17 นะเพื่อนนะปี 17 2.4 EL นะครับเลขไมล์10,000เอ้ย130,000 กว่ากิโลครับคันนี้ขาย 669 นะเพราะว่าเป็น 2.4 EL เพื่อนนะ เป็น 2.4 นะคันนี้ 669 ครับราคาดี 669,000 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปของรุ่น segment นี้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ สวยๆ สีขาวมุกเผื่อใครสนใจ และเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 19 ครับ โฉมสุดท้ายของปีของหน้านี้ปี 19 คันนี้ขายอยู่ 350,000 55,000 355 จัดไป นะครับ ไม่300,000กว่ากิโลคันนี้ รถพวกนี้วิ่งเยอะนะเพื่อนนะ แต่ว่าสภาพรถไม่ต้องห่วงเลย ตามที่เห็นสวยงาม ไปต่อไปเป็นหนึ่งเป็น Accord ครับเพื่อนๆเป็น 2.0e ไมล์83,000ครับ ขายอยู่ที่ 629,000คันนี้ 629,000 629 นะครับ เป็น Honda Accord 2.0e ปี 18 ทะเบียนนี้ 2054 นะครับ ใครสนใจก็ทักมาโลด ส่วนคันนี้เพิ่งเติมเข้ามาหน้า นะครับ เพิ่งเห็นเมื่อเช้า ก็น่าจะมาเมื่อคืนนะ ในส่วนของกลุ่มโครงส้มนี้นะ หน้า 19 ประมาณนี้ เดี๋ยวคงได้เห็นราคากันแหละนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Gen 10 นะเพื่อนนะ ก็รอราคาอยู่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาสีดำ สวยมาก นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น 1.5 Tech หรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เผื่อใครสนใจก็ทักไว้ก่อนได้นะครับ เผื่อ รายละเอียดมาเดี๋ยวผมแจ้งให้นะครับ ต่อไปเลย Civic ครับผม Civic FE FC FC คันนี้เป็น 1.8e ปี 20 ครับ ไมล์110,000 กว่ากิโล ขายอยู่ 589,000 ราคาดีนะเพื่อนนะ ราคาดีสีบรอนซ์เงิน ทะเบียนนี้ 5630 นะครับ ต่อไปเป็น Toyota Vios ครับเพื่อนๆ Vios นะ 1.5e นะครับ ไมล์350,000นะครับ คันนี้ขายอยู่ 300,000กับ9,000 ราคาที่ผมแจ้งไปคือไม่มี VAT แล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยทะเบียนนี้ 3157 เพื่อน 3157 ต่อไปอ๋อ 4 wheel ผมเพิ่งเห็นนะ คันนี้น่าจะขอดูนิดนึง เป็นขับ 4 แคปเกียร์ธรรมดาเพื่อน หน้ามันจะเป็นหน้าปี 19 นะ หน้า 19 ผมว่าอันนี้คือรถเพิ่งเข้ายังไม่มีราคาเพื่อนๆ ก็กะไว้ประมาณ 599 ประมาณนี้นะ เพราะว่าเคยขายอยู่เนาะจัดไป ต่อไปครับเป็น Civic ครับ 1.8e ปี 20 ไมล์84,000กว่ากิโลขายอยู่ 600,000กับ9,000 600,000กับ9,000เพื่อนๆ3984 นะครับ 3984 ดูเอาครับ ต่อมาครับเป็น Vios 1.5G ตัวท็อปนะ ปี 19 นะครับ ท็อปของปี 19 419,000 คันนี้ ราคานี้ไม่มี VAT แล้วนะครับ 637เพื่อน637ทะเบียนนะ นี่แคปหน้าจอมาได้เลย ต่อไป โอ้โหซิตี้เทอร์โบนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่มีราคา แต่คลิปก่อนหน้านี้มีราคาแล้วเพื่อนนะ ก็ดูได้เลย400,000กว่า แล้วก็กลุ่มที่เป็นหน้า 19 ตัวนี้เนี่ยครับ กลับมาจากหน่วยงานปรับสภาพก็จะสวยแบบนี้เพื่อน อันนี้รอราคาอยู่นะครับคันนี้ ต่อไปเป็น Altis ครับ 1.6G ปี 21 นะ คันนี้ไม่อยู่ 150,000 กว่ากิโลขายอยู่ที่ 559,000 55 555,000จัดไปเพื่อนๆนี่ครับ รถเพราะว่ารถเขาเก็บมาอย่างสวยเลยเพื่อนราคาก็ฟังได้เลยผมบอกเลย ก็ตามนั้นนะครับอ่ะ Civic ครับเพื่อนๆ Civic ต่อไป 1.8e ปี 18 เลขไมล์ 75,000 กว่ากิโลขายอยู่แค่ 519,000 เพื่อนๆ519 เอาไปเลยไม่มี VAT นะครับ นี่ทะเบียน 7100 ดูเอา อ่ะในกลุ่มนี้จะมีเข้ามาอีกประมาณ 4-5 คันนะครับ ในส่วนของ เจนใหม่ของเจ้าตัว Civic หน้าใหม่นะครับ เป็น 1.5 เทอร์โบเนี่ย อย่างคันนี้เป็น 1.5 EL ปี 21 ไมล์อยู่ 190,000 กว่ากิโลเพื่อน แล้วที่สำคัญคือ จะบอกว่ารอราคานิดนึงนะครับ ในส่วนนี้มีอยู่ประมาณ 3 คันสีขาวมุก มีเพื่อนๆโทรสอบถามหลายท่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมีข้อมูล ราคาเดี๋ยวผมแจ้งไปนะครับ คันนี้แคปหน้าจอมาให้เลย 384 ครับ ต่อไปเป็น Honda Toyota Vios 1.5e ปี 17 เพื่อนๆดูเอาครับ เลขมาอยู่ที่ 120,000 กิโลขายอยู่ที่ 329,000 สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทะเบียน 5382 สนใจเอาไปใช้ได้เลยนะครับ คันนี้เพิ่งปรับสภาพมาเพื่อนดูล้อแล้วน่าจะเป็นตัว E นะ อันน่าจะเป็นตัว G เพราะว่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ก็รอราคา คันนี้ยังไม่มีราคา ต่อไปเป็น City 1.5V ปี 16 รุ่นนี้มีเยอะเลย 300,000 ต้น คันนี้ 339,000 ไมล์อยู่ 100,000 กับ 70,000 กว่ากิโลเพื่อน นี่ครับ นี่ครับดูเลย สวยๆเลยครับ 5293 นะครับ ไป <coughs> ต่อไปเป็น Toyota Vios ครับ 1.5e ไม่ใช่เป็น 1.5 Entry นะ เป็นหน้าใหม่ปี 19 นะครับ คันนี้เป็นเลขมาอยู่ที่ 190,000 กว่ากิโล ขายอยู่ 379,000 นี่ครับ 379,000 7933 นะครับ จัดไป อ่ะ CX-5 กันเพื่อน คันนี้เป็น 2.5 เทอร์โบนะ ไมล์ 75,000 เองนะครับ ไมล์ 75,000 กิโลขายอยู่ 759 759,000 ปี 20 รถเป็นสีเทานะ สวยมากนะครับ ไมล์น้อยด้วย 75,000 เผื่อใครอยาก หาไปใช้งานนะครับ เอาไปเลยราคานี้ไม่มี VAT แล้วนะครับ นี่กลุ่มนี้เดี๋ยวจะเข้ามาเป็น100-200 คันเลยนะครับ ก็คือเป็นโฉมปี 20ถึง 22 23อ่ะตัวเนี้ย Toyota Altis 1.6G อันนี้เพิ่งมานะครับ ยังไม่มีราคา ต่อไปจะเป็น Honda Accord ครับ โอ้โห เป็นรุ่นที่ตอนนี้รถเยอะมาก แล้วก็ราคากำลังดีครับ คันนี้ 519,000 เป็นรุ่น1 2.4e นะ 2.4e ปี 16 ครับ ไมล์200,000 หน่อยๆ 202,000 กว่ากิโล 519,000 เอาไปเลยนะครับนี่สวยๆเลย ใครหาอยู่ รถสวยมากนะครับ อ่ะ Xpander มีอีกหนึ่งคันเป็นสีบรอนซ์เงินนะเพื่อนนี่คันนี้ 619,000 แสดงว่าไมล์น้อยมากก็คือ คันนี้มาอยู่ที่ 52,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญคือเป็น 1.5 GT เป็นตัวท็อปนั่นแหละปี 22 สีบรอนซ์เงินนั้นเพื่อนนะเนี่ยสวยๆเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ซื้อสดก็เอาไปเลยราคานี้ไม่มี VAT แล้วนะครับ จัดไป คันนี้เป็น 1.8e ปี 19 ไมล์140,000ครับ 439 ไม่ค่อยเห็นนะ สีขาวสวยๆเลยเพื่อนเนี่ยเผื่อใครหารถ 1.8 ตัว Toyota Corolla Altis 1.8e นะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะ ถ้า E นะครับ ก็เป็นปี 19 439,000 ทะเบียนนี้ 5 เอ้ย 6570 เพื่อนนี่ ใครสนใจทักมา ต่อไป Xpander ครับในส่วนของ 1.5 GT ปี 22 คันนี้ไมล์65,000 ขายอยู่ 649 649,000 นะครับ ในส่วนของเลขทะเบียน 3143 นั่นเพื่อนนะ จัดไป และต่อไปครับ Xpander เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ 1.5 GT ปี 22 คันนี้ไมล์79,000นะครับ ไมล์79,000 ขายอยู่ 659,000 คันนี้ 659 เพื่อนๆสนใจคันไหนแคปหน้าจอแล้วก็ส่ง Line ID ที่อยู่ด้านหน้าผมมาได้เลยนะครับเราคุยรายละเอียดกันต่อ ต่อไปสีบรอนซ์เงิน Xpander ครับ คันนี้ไมล์54,000เอง 1.5 GT ปี 22 659,000 ครับเพื่อนๆ สภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยยังกับรถป้ายแดงนะเพื่อนนะอ่ะต่อไปครับสีบรอนซ์เงินเช่นกัน Xpander ครับในส่วนของคันนี้ 1.5 GT คันนี้ไมล์63,000 กว่ากิโล ขาย 639 ครับคันนี้ 639,000 639,000 3127 ครับเพื่อนๆดูเอาและต่อไป Xpander สีขาวมุกนะครับ สีขาวมุกคันนี้ 1.5 GT ปี 22 เลขไมล์อยู่ที่ 83,000 83,000 กว่ากิโลนะเพื่อนนะ 649 649,000 เอาไปเลยคันนี้ 2437 เยอะมาก Xpander เพื่อนๆเนี่ยมันมากองอยู่ตรงนี้แหละ รถสวยๆอ่ะต่อไปครับสีดำนะครับ คันนี้เป็นปี 19 นะ ถ้า ใครงบไม่ถึง 600,000 ก็มาเอารุ่นปี 19 นี้เพื่อนมีอยู่หลายคัน 1.5 GLS นะครับ TLD LTD นะ เป็นตัวท็อปนั่นแหละ ไมล์ 82,000 คันนี้ขายอยู่ที่ 519,000 519 เพื่อน ทะเบียน 1339 เนี่ย แคปหน้าจอมาโหลด ต่อไป Xpander 1.5 GT ปี 22 ไมล์ 55,000 คันนี้ 55,000 นะครับ ขายอยู่ที่ 679,000 ครับเพื่อนๆนี่ 679 นะครับ 679 นะครับ 2613 อ่ะ <coughs> ต่อไปครับในส่วนของ BRV 1.5V ปี 19 ไมล์ 170,000 คันนี้ 429,000 ราคาดีนะครับเพื่อน 429 BRV 1.5V คนใช้เยอะมากรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะแม่บ้านนะ ก็เอาไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเหมาะเลยนะครับ แล้วต่อไปครับเป็น Toyota Vios นะครับ เป็น 1.5e ปี 15 คันนี้ขายแค่ 269,000 ไมล์แสนกับ8 180,000 ครับ 269 ครับ เอาไปเลยคันนี้ มีคันเดียวด้วย ต่อไปครับเป็น Honda Civic 1.8e ปี 20 ไมล์ 76,000 76,000 ครับ ขาย 600,000 กับ 9,000 600,000 กับ 9,000 นะเพื่อนนะ 1.8e ปี 20 ครับ เนี่ยสวยๆเลย อ่ะ ในส่วนของ <coughs> เพื่อนๆที่ถามหา CRV ครับ ตอนนี้ฝั่งนี้มีอยู่ 2 คัน สีบรอนซ์เงินคันนี้เป็น 1.6 EL ขับ 4 ดีเซล 1 เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 40,000 กิโลขายอยู่ที่ 769,000 ราคาดีครับ สีบรอนซ์เงิน สวยมาก 769 เผื่อใครหาอยู่เครื่องดีเซลนะครับ นี่ออกห้าง1.6 ล้านเลยนะ ก็เหลืออยู่แค่ 700,000 กับ 69,000 ทะเบียน 6478 สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ อีกหนึ่งคันเป็นเบนซินครับเพื่อนๆเป็น 2.4 ES นะครับ ขับ 4 เหมือนกัน ขับ 4 เหมือนกันนะ เป็นเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กว่ากิโล ขายอยู่ที่ 739,000 เป็นสีเทาออกสีเทาม่วงนะเพื่อนนะ อันนี้คือเก็บงานเก็บอะไรหมดแล้ว ก็คือขัดเคลือบสีส่งมอบได้เลยเพื่อนนี่สวยๆ 739,000 ใครหาอยู่รีบเลยเบนซินนะ หาไม่ค่อยมีนะตัวเนี้ย 2.4 ES อ่ะ ต่อไปเป็น Honda Civic 1.8 EL ปี 19 คันนี้เลขไมล์ 250,000 กว่ากิโลขายที่ 619,000 สีขาวมุก สวยๆเลยเพื่อนๆดูทะเบียน 8806 นะครับ คันสุดท้ายของแถวนี้นะ ในส่วนของ Honda Accord ครับ เป็น 2.0e ปี 18 ไมล์อยู่แสนกับ 9,000 กว่ากิโล ขายอยู่แค่ 579,000 ซื้อไปเลยเพื่อนๆ ไม่มี VAT 7%นะครับ ในส่วนนี้มีทั้งหมดอยู่ 50 คันพอดี อ่ะ ผมพูดถูกทริปนี้ <laughs> มีอยู่ 50 คันและอัปเดตให้เพื่อนๆเรียบร้อยครับสำหรับราคาพร้อมรุ่นและสีต่างๆและเลขไมล์ที่เพื่อนๆหาไปใช้งานกัน และที่สำคัญครับเพื่อนๆครับในส่วนของ รถกลุ่มนี้นะครับก็สามารถซื้อได้เลย ราคาที่ผมแจ้งไปคือไม่มี VAT ฟรีค่าโอน นะครับใครอยากได้รถสวยๆปรับสภาพแบบนี้แล้ว ไม่ต้องรีรอครับ ก็อาจจะแปลกเปลี่ยนไปจากเดิมตามที่แต่ก่อนก็คือรถยังไม่ได้ชงอะไรเลย ยังไม่ทำอะไรเลยให้นะครับ บางทีเห็นแล้วมันไม่สบายใจเนาะ แต่ที่นี่ เป็นรถที่ปรับมาให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาจอดที่ลานที่หนุ่มน้ำมนต์กำลังนำเสนอเพื่อนๆอยู่นี่แหละ ได้เอาไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจเลยก็คือรถสวยแล้วนะครับรถงามกริบเลย นะครับ ราคานี่ก็ อาจจะขยับไปกว่าเดิมบ้างนะครับ2-3 หมื่น แต่เราได้รถที่เขาปรับสภาพให้มา ดีแล้วนะครับ ไม่ต้องพะวงเรื่องมีรอยขูดรอยนู่นนี่นั่นให้เห็น ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ ตัวเลือก <coughs> หนึ่งองค์กร นะครับ ที่ผมได้มาร่วมงานนะครับ ก็คือบริษัทกรุงไทย ยูสคาร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มี รถหมดสัญญาเช่า ทั้งหมดนี้คือเป็นรถหมดสัญญาเช่านะเพื่อนนะไม่ใช่รถที่มาจากการยึด ไม่ใช่รถที่มาจากไฟแนนซ์อะไรที่คิดกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ คือเป็นรถที่องค์กรเขาเช่านะครับ แล้วก็พอหมดวาระสัญญาก็เอามาขาย บางส่วนก็ <coughs> รีรันกลับไปให้เช่าใหม่นะครับ แต่ที่นี่เนื่องด้วยรถมันเยอะเพื่อนๆจะเห็นว่ารถเลขไมล์น้อยๆเยอะมาก โดยเฉพาะ กลุ่มรถแวนก็คือ Mitsubishi Xpander จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ไมล์20,000 จนถึง 90,000 กิโลเยอะมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะเพื่อนนะ เผื่อใครสนใจแล้วหารถเก๋ง สักคันหนึ่งรถครอบครัวสักคันหนึ่ง อย่าเอาไปใช้ที่บ้านไม่ต้องรีรออะไรมากมายเพื่อน ในส่วนของ คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 7 สิงหาปี 68 นะครับ มาอัปเดตให้เรียบร้อยสำหรับแถวแรก รออยู่หลายวันเพราะผมต้องทำการบ้านแล้วก็ดูว่าแต่ละคันมันราคาเท่าไหร่เมคไนเท่าไหร่เนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามไปแล้ว สวัสดีครับ